พยาธิตัวจี๊ด พยาธิตัวจี๊ดมีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า Gnathostoma spinigerum มักเข้าสู่ร่างกายคนผ่านการรับประทานอาหารสุกๆดิบๆ การรับประทานอาหารที่มีการปนเปื้อนพยาธิตัวจี๊ด โดยเฉพาะปลาน้ำจืด หรืออาจชอนไชผ่านผิวหนัง พยาธิตัวจี๊ดจะแบ่งการเจริญเติบโตเป็น 3 ระยะ คือระยะไข่ ระยะตัวอ่อน และระยะตัวเต็มวัย ระยะไข่ หัวท้ายจะมนเกือบเท่ากัน เปลือกไข่บาง มีขนาดประมาณ 42 คูณ 79 ไมครอน ระยะตัวอ่อนแบ่งออกเป็น 3 ระยะ ตัวอ่อนระยะที่ 1 รูปร่างจะเรียวยาวจากหัวไปท้าย มีปลอกหุ้มรอบ มีขนาดประมาณ 15.8 คูณ 265.3 ไมครอน ตัวอ่อนระยะที่ 2 ตัวอ่อนระยะนี้ไม่มีปลอกหุ้ม มีรอยย่นของหนามที่ลำตัวชัดเจน มีขนาดประมาณ 61.6 คูณ 372.5 ไมครอน ตัวอ่อนระยะที่ 3 มีลักษณะคล้ายตัวเต็มวัย แต่มีขนาดเล็กกว่า มีหนามเรียงอยู่รอบหัวประมาณ 4 แถว มีความยาวประมาณ 4.5 ถึง 6.31 มิลลิเมตร ระยะตัวเต็มวัย มีลักษณะลำตัวกลมยาว หัวคล้ายลูกฟักทอง ส่วนหัวแยกออกจากลำตัวชัดเจน และมีหนามเรียงอยู่รอบหัวประมาณ 8 แถว มีความยาวประมาณ 1.5 ถึง 3 เซนติเมตร โดยวงจรชีวิตของพยาธิตัวจี๊ด คือตัวเต็มวัยของพยาธิตัวจี๊ดจะอาศัยอยู่ในผนังกระเพาะอาหารของสุนัขและแมว หลังจากพยาธิผสมพันธุ์แล้ว พยาธิตัวเมียจะออกไข่ซึ่งจะปนออกมากับอุจจาระของสัตว์เหล่านี้ เมื่อไข่พยาธิลงน้ำจะฟักตัวออกมาเป็นตัวอ่อนระยะที่ 1 เมื่อตัวกุ้งไรกินตัวอ่อนระยะนี้จะเจริญไปเป็นตัวอ่อนระยะที่ 2 เมื่อปลากินกุ้งไรที่ตัวอ่อนระยะนี้ พยาธิจะเจริญไปเป็นตัวอ่อนระยะที่ 3 แต่ถ้าคนกินปลาซึ่งมีพยาธิระยะติดต่อเข้าไป พยาธิก็จะคืบคลานหรือชอนไชไปตามอวัยวะต่างๆของร่างกาย โดยอาการของผู้ติดเชื้อพยาธิตัวจี๊ด ผิวหนังจะบวมแดง หรือมีรอยนูนเป็นเส้นๆ ตามการเคลื่อนที่ของพยาธิ และหากพยาธิเคลื่อนที่ไปตามตา หู ปอด หรือสมอง จะทำให้เกิดอาการตาอักเสบ ตาบอด ปวดแก้วหู เจ็บหน้าอก ปวดศีรษะรุนแรง คลื่นไส้อาเจียน เป็นต้น การรักษาควรพบแพทย์เพื่อตรวจยืนยันว่าเป็นพยาธิตัวจี๊ดจริง และพิจารณาให้ใช้ยารักษาพยาธิที่เหมาะสม แต่สุขภาพที่ดีเริ่มจากที่ตัวเราได้ โดยหลีกเลี่ยงการรับประทานเนื้อสัตว์ที่ไม่ผ่านการปรุงสุกหรือสุกๆดิบๆ ไม่ดื่มน้ำที่อาจมีการปนเปื้อน ล้างมือให้สะอาดก่อนรับประทานอาหารทุกครั้ง หลีกเลี่ยงการสัมผัสกับเนื้อสัตว์สดๆ หรือใส่ถุงมือเพื่อป้องกันพยาธิชอนไชเข้าสู่ร่างกาย หากเราดูแลรักษาสุขภาพ รับประทานอาหารที่ถูกสุขลักษณะ เพียงเท่านี้เราก็จะปลอดภัยจากพยาธิตัวจี๊ดได้ครับ